สวัสดีค่ะเพื่อนๆคิดถึงกันไหม อ๋อไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะคะ แต่วันนี้ที่กุ้งกิ้งมาเนี่ย ขอแวะมาแป๊บเดียวนะคะ เพราะว่า อยากจะมาเห่อของนะคะพอดีว่ามีผลิตภัณฑ์นะคะ ส่งมาจากTFS Thailand หรือว่า The Face Shop Thailand นั่นเองนะคะเขาส่งผลิตภัณฑ์มาให้ ก็เลยอยากจะเอามาเห่อกันนี่เพิ่งแกะสดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็เขาก็ส่งผลิตภัณฑ์มาให้นะคะ อย่างแรกก็มีนี่เลยค่ะ facial mask เนาะเป็นมาร์คแผ่นๆนะมี 3 สูตรด้วยกันก็จะมีบลูเบอรี่ pomegranate นะคะ หรือว่า ทับทิม แล้วก็เป็นสูตร rice ข้าวนั่นเองนะจ๊ะ ก็ มามีมาร์ค sheet mask มาให้ 3 อัน แล้วก็ นอกจากนี้ก็มี นี่ด้วยค่ะ เป็นกระเป๋า น่ารักมากเลย Holiday Set นะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะว่าข้างในเป็นยังไง กระเป๋าน่ารักมากเลยดู เปิดให้ดูนะคะ นี่เป็นกระเป๋าข้างในน่ารักมากเลย เพิ่งเปิดแกะดูเมื่อกี้เลยนะคะ ก็มีนามบัตร ก็ The Face Shop Thailand แล้วก็มี โอ้ยน้ำยาทาเล็บนั่นเองนะคะ โอ้ยมีหลายสีเลย น่ารักมากเลยนะคะ โอ้ สวยมากเลยนะคะ โอ้ยดูสีนี่นี่ สวยอ่ะคือดีอ่ะ นะ โอ้ยนี่สีอะไร โอ้จริงเป็นสีเทานะคะ สวยมากเลย โอ้ยน่ารักอะคุณกี้ชอบยาทาเล็บขอบคุณนะคะ ให้มาด้วยกันทั้งหมด 7 สีเนาะ เขาบอกว่าตัวนี้เป็น ยาทาเล็บคอลเลกชันใหม่นะคะ ชื่อว่า Trendy Nails นั่นเอง แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมี อะไรเนี่ย Lip Care Cream นะคะ ชื่อว่า I'm Shea Butter อ๋อ เป็น Lip Care นะคะกลิ่น Shea Butter แล้วอันนี้เป็นอะไรDaily Perfume Hand Cream เป็น Hand Cream นะคะ ผสมน้ำหอมนั่นเอง น่ารักมากเลยอันเล็กๆนะ แล้วกระเป๋าเป็นยังไง กระเป๋าก็เป็น อ๋อ กระเป๋าแบบนี้ นะคะ เป็น Travel Set ไงก็คือใส่แปรงใส่อะไรเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางนั่นเองนะคะ น่ารักมากๆเลย ดูสิ เขียนว่า Share Happiness and Love with Friends นะคะ by the Face Shop นั่นเอง โอ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคุณกิ้งชอบยาทาเล็บแล้วก็ว้าย <laughs> ได้ยาทาเล็บสีสันสดใสมาเต็มเลยนะคะ ขอบคุณมากเลย ชอบอ่ะ ขอบคุณแบรนด์ The Face Shop มากนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใช้ดียังไง แล้วก็ใช้ออกมาแล้วเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวจะมาบอกกันแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็ อย่าเพิ่งกรีดร้อง อย่าเพิ่งกรีดร้องนะคะ เพราะว่าขอโทษจริงๆ ไม่ได้มีเวลามาทำคลิปเลยแบบไม่มีเวลาจริงๆนะคะ ก็งานเยอะมากๆ เพราะว่าตัวจบปี 4แล้วเนาะ ก็เลย แบบทำงานกับเพื่อนๆไม่มีเวลาเลย ก็ได้กระอ้อมกระแอมกระอ้อมกระแอมแบบทำคลิปเล็กๆน้อยๆแค่นี้ให้หายคิดถึงกันนิดนึงนะคะ มาฮอกันสั้นๆ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกับคลิปนี้เนาะ แล้วก็ คิดถึงทุกคนเลยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย